ประวัตินาจานักรบแห่งสวรรค์ นาจาเป็นเทพนักรบในตำนานจีนมีบทบาทสำคัญในวรรณกรรมจีน เช่นฮ่องสิน และไซอิ๋ว นาจามักถูกมองว่าเป็นเทพผู้มีพลังมหาศาล และมีนิสัยดื้อรั้นแต่กล้าหาญ กำเนิดของนาจา นาจาเป็นบุตรของแม่ทัพหลี่จิ้ง ผู้เป็นเจ้าเมืองเฉินทังกวน และนางอินสือมีเรื่องเล่าว่านางอินสือตั้งครรภ์นานถึงสามปีหกเดือนก่อนจะคลอดนาจาออกมาเป็นลูกแก้ววิเศษ ต่อมาลูกแก้วแตกออกและนาจาก็ถือกำเนิดขึ้น เมื่อเติบโตขึ้นนาจามีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้ และได้รับการสอนวิชาโดยเทพไทอี้เจินเหริน ซึ่งเป็นอาจารย์ของเขา เหตุการณ์ที่ทำให้นาจาต้องปลิดชีพตนเอง วันหนึ่งนาจาเล่นน้ำที่ทะเลตะวันออกและได้สังหารลูกชายขององค์มังกรแห่งทะเลตะวันออกทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรง เมื่อองค์มังกรต้องการแก้แค้นนาจาจึงตัดสินใจใช้กระบี่เฉือนเนื้อ และกระดูกของตนเองคืน ให้บิดามารดาเพื่อเป็นการไถ่โทษ การฟื้นคืนชีพ ต่อมาอาจารย์ไทอี้เจินเหรินใช้ดอกบัวและวัตถุวิเศษสร้างร่างใหม่ ให้นาจาเรียกว่า ร่างบัว ทำให้นาจากลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมอาวุธวิเศษ และพลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น อาวุธและพาหนะของนาจา หนึ่ง ห่วงจักรสังหาร สอง หอกเพลิง สาม เชือกสังหารมังกร สี่ ล้อเพลิงใช้เป็นพาหนะที่ช่วยให้เคลื่อนที่รวดเร็ว นาจาในวรรณกรรมและวัฒนธรรม ในห้องศิลป์นาจาเป็นนักรบสำคัญที่ช่วยเจียงจื่อหยาโค่นล้มราชวงศ์ซาง ในไซอิ๋วนาจาปรากฏตัวในฐานะเทพที่ถูกส่งมาขัดขวางซุนหงอคงแต่ต่อมากลายเป็นพันธมิตร ในปัจจุบันนาจายังเป็นที่นิยมในสื่อบันเทิงเช่นภาพยนตร์และซีรีส์จีน นาจาถือเป็นเทพแห่งสงครามและความกล้าหาญเป็นสัญลักษณ์ของพลังการกบฏต่อโชคชะตาและความยุติธรรมในตำนานจีน